ถ้าวันหนึ่งมนุษย์เนี่ย ไม่ได้มีสมองไม่ได้มีจิตใจกลายเป็นเครื่องจักรแล้วเนี่ยจะแบบ มันจะน่าหดหู่แค่ไหนนะคะ The Handmaid's Tale ค่ะ เรื่องเล่าของสาวรับใช้นะคะ ผลงานจากมาร์กาเร็ต แอตวูดนะคะ เมืองสมมุติที่มีสาวรับใช้เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่มีชื่อเรียกนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นคล้ายๆเครื่องจักรหรือสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ที่ ผู้บัญชาการจะสั่งให้ทำอะไรก็ทำทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีหน้าที่นะคะ ขยายเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ โดยที่ก็ถูกลิดรอนความเป็นมนุษย์ หรือว่าลิดรอนความเป็นตัวของตัวเองไปนะคะ คิดว่าน่าจะอ่านแล้วได้แบบสะท้อนมุมมองของความเป็นมนุษย์นะคะ ได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็น่าจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็มองเห็นนะคะ ว่าถ้าวันหนึ่งมนุษย์เนี่ยไม่ได้มีสมองไม่ได้มีจิตใจกลายเป็นเครื่องจักรแล้วเนี่ยมันจะน่าหดหู่แค่ไหนนะคะ ก็เล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะ ใครที่ชื่นชอบแนวไซไฟดิสโทเปียนะคะ เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ห้ามพลาดค่ะ